พ่อพ่อทยเนาะพ่อทยแม่เล่าพ่อพ่อไปใช่พ่อไปทำงานพ่อไปทำงานโอ้โ,อโหแล้วหนูบ้านเย็นทำอะไรตอนนี้ทำงานทำงานใช่ไหมมันเกิดอยู่พุ่นเโดอเออ ถ้าผูกแคนผูกคอตัวแคนเรียบร้อยแล้วค่าชิ้นสดวนแค่องเข้าได้เลยชิมูขอดองเออธรรมดาเนาะอ่ยังธรรมดาอยู่เอาไรเวียนกนเองหาคุณแม่เมนเมนบอกว่าประตูไม่เล่นที่นี่เยหวนี่อ่าฝ่ายมันก็จี้เนี่ว่าหอของเยี่ยนเห็นนี่บ้า อ่าคนละเบดอันนี้แหละค่ะพัฒน้าเขาเอาล้งกอยไป็ลค่ายกับหาพันอโคงเจ้านี่มันต่างวันี้ สันไดทางอนะนาะเมน้องบุญทวีเพ่นเด็ดกับบอยยอมอันาะใส่กุ๊นนนะบรอบผู้น้อยนี่น้องอันาบาญยินเมนบ่โอ้ยน,อน้องบาญยินเลยสวัสดีค่ะสสวัดีค่ะโอ้โหพูดไทยไล่สันจินใช่ไหมคะค่ะ <ฮา S 1> <laughs> เออมันจะเป็นลูกอา่า พ่อพ่อไทยเนาะ,ะพ่อไทยไมเมลาวพ่อพ่อไปใส่พ่อไปทำงานพ่อไปทำงานโอ้โหแล้วหนูบ้านเย็นทำอะไรตอนนี้ทำงานทำงานใช่ไหม <laughs> มันเกิดอยู่พูดอม่เลย,<ด>ยเออ ไปอยู่พุ่นจักปีก็เขาเกิดเลยมาไปอยู่โอ้ไปไปมามาเนาะ <ừ S 1> อ่าไปไปมามาโอ้ก้อนขี้หินเพิ่นเบิดเด้นี่เนาะอ่าก้อนขี้หินเบิดพี่น้องเลยทางเอื้อยเพิ่นเนาะอ่าจังใดก็ได้มาหนีก็มาหาทางเอื้อยเพิ่นอ่ากับน้องบานเย็นแล้วก็กลู๊กแชล่าเท่ายังลู๊กแชล่าเาต้นเข่าเท่าต้นข่าแบบน,นี้เน,ะนาะถ้าต้นเข่านี่เป็นอ่า เกิดอยู่บ้านเฮาบ่อยู่พุ่น2คนเกิดอยู่พุ่น2คนเลยเออเหนื่อยมั้วันนี้เหนื่อยหนาเนาะอืเริ่มได้้เริ่ม้อน้ด้บดนี้ก็ได้เนาะอืกินข้าวกับยังน้องบนเย็นมนีกินกับปลากินกับปลาันได้อื เนาะไปจะพุ no no uh, no ่นเพิ่นธุ์เห็ดได้เฉยๆผู้น้อยนี่ผู้น้อยนี่บัดเวลาเฮ็ดงานนั่นบอกให้เล่นเยอะเออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เข้าอะไรเข้ากับปิดเทอมเอ่อปี่แล้วเดี๋ยวนี้แม่นเข้านกับพี่อืมปิดเทอมแล้วประชันพี่น้องเอ้ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรน้องบานเย็นคิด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 เนาะ เออต้มต้มมาสันได้เนอะต้มไหวมาสันพี่น้องไอ้นี่ดิเนาะก็คือว่าและมันอีกถือว่ามาหาทั้งหาแม่น้องบุญทวีนลำเนยอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องยุทธีได้เบิ่งได้ชมในเรื่องของทางอาณาพืนชานร้นเป็นตอนนี้จุก่อนดำเนินการไปต่อบ่ได้พี่น้องเนื่องจากว่าก่อนดินแหยเบิดเนาะพูดได้เดียวถ่าทั้งผู้ลักผู้ใหญ่เนอะเป็น ก็ช่วยทั้งเบาดีเพิ่นนั่นแหละก็เลยว่าเอาอมือ่อนี้ก็ถือว่าได้มหาน้องเพิ่นกับดีเจนำเป็นันาดเป็นก็ถือว่าตั้งขึ้นแล้วแต่ว่าในงบประมาณนี้คือสุดแล้วเตทั้งนัน เพราะว่าคุณยายเพิ่นพี่น้องเนาะกันอยากนสมทบหรือว่าสนช่วยเพียงอย่างกันแล้วแต่ทั้งใจศรัทธาเนาะคอยเด้อระวังตามหัวกันเด้อเนาะก้อนหินอีกอีกอีกเอ๊ร้อนร้อนเนาะอ่ากันไหนมาอยู่เล่าหึงบอกภาษาลาวเขาเรื่อยๆแาบนี้เนาะ

เหตุงานปัจจุบันก่อนชิมาเนี <t os> T os ่เห like, ็ุงานอย่างก็งานชวนฮอหมังมุงมัไม่ไปโอ้ไปเสเนาะบึงเด้อกันว่าควนแล้วกกับเขาไปหุบเน้ัตนิถือคีนาจะเห็ดบุปเป็นนั่นแหละเพ่ากเห็ดบุปเป็นแล้วฮะ เออมาไว้ข้างนี้อืมฮะเมื่อยบ่น้องเสียพระมเมื่อยเลยเก่งมากๆเลยเลาวอันนี้อย่าบอกว่าเสียไทยเป็นบ่ฮะโอ้ยบูชามผู้น้อยนี่ซับเนาะบูไปก็บอกได้เบื้องนางเงี้ยเบื้องนางไทยอเนาะอันนี้เขาเอิ้อมมาหยังเนี่ยฮึฮะ เออจัดดุนอ่อน้องมาเย็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่ใช่อันเนี่ยเป็นจรกิงเหรออ่เาะยอกเล็กน้อยไปน้ำผึ้งหรองเนาะอันนี้เฮื่อนว้ยังนี่ใจแมนบ่อ่า น้ำมือเจ้าหันเจียมมาขี้เหียนดับหน้าเป็นบ่อน้องบานเย็นจะเป็นบ่อจะบ่อเชื่อไอกเกี่ยวเข้าก็เป็นบ่อจะนะเกี่ยวไม่เป็นเจ้าเกี่ยวไม่เป็นแล้วบางเกี่ยวก็มือเองเนาะเกี่ยวกับมือเอง ก็ม <c ười> ือตัวเองเนาะว่ามันเกี <c ười> <mình> ่ยวเข่าหน่เนาะอืมอืมนี <Ừ. S 2> ่ยท <à> ีหล <ế> <à> ังไงเนาะยังนั่นอยู่สร้างเพิ่นตอนเช้านังเพิ่นมาเนาะใช่ไหมเพิู้มาแล้วเพตู้มามาชี้เหิน น้ำมาได้ใส่ก็ืมกระเพยราเบิดเดีบ้นเนาะอ่าเดี๋ยวจะไปกนกระเพแเรากระเพยเราขายว่านึ่งกมัดสี่รับเออขายมันเป็นกระเพไเนาะบจิตรบอกบัจิตก็มีกระเพยบัจิตรน่กระเพยไทยเดียวกระเพยเช็กเน้ยบริคือกันบ้างโอ้โหแล้วทุกท่านนีแล้ววะบจิตเราเอามากระเพ เรมีแน้บบคันมาจากบึงกัไพรแล้วนะคือว่าหาเลขายบอสันบอสดอนใบถือเออเอกคร์ถืออบถึสองกับสิบพันเหรอสองกับสิบพันแ0าพัน0บสององกับสิบสอกัสิสี่กับสิบพันเนอะโอ้คือบึงได้แฉเนาะเฮ้ยเราได้แะ่ ของเวียดบอผ้าเวียดของเวียดไงมาจิตชองกับชิพันโนได้กับหาพันโนไดเป็นกาแฟไทยเป็นกาเวียดบนกับไทน้อยแต่เราขายหมดไนเออขัวกเาเออคออเออนออเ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 อาเออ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 เเออเอออเออเอัเเออะเออนเออเเออเอเออเออเออ่อ เต็มที่พี่กันเนาะเอ,นเออ<ๆ>ทั้งเล่าๆน่ะเฮ็ดล่าๆไปเฮ็ดงานก่อสร้างบ้านนะัวเดี๋ยวนีิบ่ส่งน้ำลำพี่เนาะไปไปส่งน้ำบ่เล<ะ>่าก็มาอยู่บ้านเฮาหึงเดียบบ่ตะกี้เราก็บบริมาเราก็มาชุดนี้แล้วมาหึงเออมาชุดก่อนนี่นะชิดมือแล้วก็บมือแล้วเราไม่ได้เฮ็นงาน อันนี้เ้าเห้าไปจะได้หาไหวห้าคอแบบข้างนบ่เอ่ยดีบ่ยงไไหวคอเาะบกคอนี่ยคือคือทางเจ้ากับเราะคอคือกันอะไรแต่ว่าห้ากับไปพูดไปพี่เนาะแมนบอกบ่าห้าจากจักไปว่าคือว่าเนาะบางเทีบางทีมันเกิดมีคนจากจักได้บาวไทยสาวลาวดอ้าต้องรับคอคือกันได้แล้วเขาไ้แต่ผูกจาได้อ ถ้าผู้ใด้บ้าอะายก็อย่างไรลายคือถึงเลยเละเบิ้ลเลยบ่แล้ะจะไฟจะมั่นคอยได้ยังบมดได้เห็นรอบไงเออถ้าผู้แขนผู้คอตัวแขนเรียบร้อยแล้วแขนอ่าค่าชิ้นส่วนข้ารองเขาได้เลยสี่หมื่นข้ารอกเออธรรมดาเนาะอ่ายังธรรมดาอยู่เอาไรเดียนกันเองงานถองแม่แม่แม่บอกว่าพ่อตูแม่แม่เชื่อเออไปสับไปไปพับควนก่อนไปอ่า เดี๋ยวมาเก็บใหม่นะเด็ดอ่อนก่อนมาอ่าฮ่าบิ่งน้ำผู้ตู้ก่อนเนาะไปซื้อกับไผ่น้ำเล้าก่อนวเสชได้มันในนายจะาใช่โอ้แม่นได้ไหนเห็นบอกลายเติบได้นะเนาะแม่นลายเติบลายเติบเพราะได้อยู่จกเด็กจะไหนเนาะใครกลัวใครกลัวถิ่มเป่าเลย น you ้ำเึ oh. uh. ิงโอ้ซนหนึ่งเลยเดียวนะนนี้ไเออเอาดสวัสดีด้วยสวัสดีสวักดีชื่อเมื่อเห็นบเอหอกไหมเป็นเหล่าเนาะเอามันอันนี้เป็นน้ำึงชื่อเมื่อบ้องเหล่า ไม่ใช่น <c ười> uh ้ำ้อนมัเป็นเป็นยาเนาะทุกเนาะ้อนทรก็อนนี้นหนึน้ำผสดแจิ้มนี่ในช่องเสนขแบ่งแล้วเขาขึงเออยากบ่โอ้ยำังเดินหาหายากเลยเนาะเออบอลถี่เลื่อนบอล้วนนี่ดจอดข้อขอ้บอลีบ่จื้อขอนาบอยิตบนี่เนาะบโอ้ยมันได้มบ่ ชมใหม่บ่ชมหม่เออแม่ได้ข้างหนแม่ได้ดิข้าวบุรีอ่ะข้าวบุรีก็ข้างหนมันก็ี้างข่งนี่ทีมาแต่พูดแล้วผูกแต่้นผูกแล้นหดปีละทีนแต่ข้าถแม่ตีนแต่ยังบอกเป็นยังโอ้แม่ยังกินจระกไรเขายังท่านแม่ยังยังยังมีบุญอยู่มันมีบุญมันมีบุญ ยังใครในแต่คนบมเป็นยังคืออรุนี่ก็มันเป็นที่ฮชมคือวางามคือเราอยู่บัดคนนี่บ่ได้แล้วคนบ่ได้เเขาเอาเลกโตเลยนะครับเออหน้า่บาเบาดีได้หนิเนาเราก็มากะดกะไพนะเบืองนึกกัะเพยนะ๊มัเป็นเไกับไพนะะ่อนเนบไะมันเป็นไกับไพนะคือกะเพเข้าเลยมันมันเคียนว่าไทยแรงถยู่ ไปเาไปเจ้าขายไดมเ็นมอลี yeah, ่มาบชหน้ายอเพินเอาหินมาเอาหินมาับอกพ่อคือตัวนี้ยุดแน่เนะยุดก่อนบ่มีหินหย่ต้บ่มีหินบ่มีหินมันมันจะอ่าก่อนา

แสดงว่าคือชาเรือะไรส่งบุรีใช่ไหมคือจุดก้อนเนาะกอกอบนนีไปยืมมาปูนวัดได้ชอบมากก็เลื่อสอบหนึ่งกว่าเบารี่ไหลเป๊ะเลยออาคงปชื้อเอาอาหารมาแทนเลยแล้วบ้านนี้ก็มันเลื่อ่นี่ก็เข้าเกอกน้ำอเห็ดกาืกอนเลยบุรถ่าตัวนี้กนั่งก่อนกินนะ

ขายกะเาแบบมีกะใส่เนาะมันมดขายจนมุดคายจนมดเลยโอ้โหมาไหวในทุงคายจนมุดจนเกี้ยงเลยมุดช่องลอยอันขายวานอ๋อกะเพรนไหนมาบึงด้วยฮะมาบึงมาจิตขายอยู่เพื่อนน่ะแมวพันบอ่าแม่อันนึ่งนะค่พันอจะไปขายเอเอาน้ำขวดขวดขายช่องนกะไพรป็ระไพไทยบ่เออกพรไทยเอาแร เขาก็ชือดีเราบอกเขาว่าจนว่าว่าพเท่าเจ้าอยู่บริษัทอัวน่บ้างเองเกี่ยวกับตัวเขาลูกคอยบริษัทเอ้ยน้าพ่อกันข้าดิเอ้าตัวชื่อตัวคายกบฏชิบหายจะคื่อารองเบิ่งชิบเบิงลกระบามันนตากับชื่อเมื่อขายโตแล้วมันมืดเอาฝนไปต้งเอาใหม่อย่ใชไหนไกลรึเลู่เหนือก็ชื่อตันึ้ง ชิบ่าเเช่าเอแอแอเียดกน่นเขาไปายสาอันสอันสี่อันชิพันสี่อันช <15, 000. S 1> ิพันเขาญาติกัน,นเขาว่าู้ปวดเห่านี่นเชน่ดีเหรอญาติกันบุบบกบบุบบรีบ่ไรอย่สี่อันชิพันเนาะสี่อันชิพันรับเธอในคอยว่าเงิ่อนมากกบไผ่ไเงินมากมากับไผ่ไผ่อยมองเจำมา่มดจ้คน ไเบิ่งหงายก็ไปแต่คือว่าขายดิบขยดีใ่มันกันเออ่นนน้าเอาน่ามันก็่เขาขีออกนี่ป้ามีป้ายเนาะมีป้ายเขาเขียนว่าไยแล้วมันนีเจี้ยหอเขาเขียนคางหนึ่งไโยขางหนึ่งไแลด์ มีนังสือไทยออหนังสือสกุลนั่นแหละลงจิบเออแล้วหนังสือไทยมันก็มีเงินมีเงินด้วผมมีในบัญิตให้น้องมาแลเด็กก็ไปเออแบบนี้ว่าเหาะของเยาะนเป็นนี้ว่าอคนละแบบอันนี้หาพันอเะเขาเอาลูกอนไปคายกับหาพัน้โค้งเจ้าเนี่มันต่างตัวหนึ่ง รับอลก็ว่าก็ไท่แต่มาถึงไทยยูเตัวนี้กัไพ่เบียดบาของจิตั็นี้ไพ่แรกไพ่ไหนจิเม่เล็กับไพ่เบียดแลวก็ไพ่ไทยด้วยเล็ตัวนี้อันนี้มันิมเโอ้เนาะชะน้องสกับตับีีบีลูกหนึ่งบีหนึ่งก็นมันสเขตัวด้นเจ้านีเออ มันนี่คนหมายต่างกันบ่นี่มันต่างกันอีกน่งามาจุสำคัญฝันบึงเนี่ยนยเบิ้งมามเบิ้ง่มอยเบิ้งอันนี้คือก้นบ่เจ้าม่มีหน่งสือบ่คงคอยคอยค่ายนะมันมีตัวอาต้อแล้วก็อ้าหนึ่งอ้าหนึ่งอ้าหนึ่งมันคือกันเด้อ่น้องเด้อะกับใครผมมาจีบแบบเงาเนาะ อันนี้เขาเชื่อว,ว่าต้นนี้นั่นรุ่นหนึ่งต้นนี้รุ่นช่องกับต้นนไทยมากกนงชื่อน้ำขวดน้ำพายโรงงานน้ำกาดว่าเผาเผาออกจะเอากระไพรมาจะใช้ว่าของจีนหรือของเวีย<อ>บวดบจับแล้วพอเ่าหรือพอกระสือเขาเอลูกเบิร์นเงามันกระจับกระไพรมาอา่านต้ขขนขางไทะโยขางไพรแดงแ้วมันมาเบิ่งเอกมันเอกเสียรกระไพรป่า ภัฟบ้านสมเวอนข้าพลิตอยู hmm. mm ่จ hmm. mm ังหวัดสมุทรสาครโอ้เนาะภัยบ้านผมมันหรอมันนี่รุ่นหนึ่งเลยรุ่นสองคนไทยว่านอชมันเป็นอันเดียวกันอยู่เลยแต่วันมันคนในรุ่นชื่ออะไรออ่าในในในมันอยว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองบริษัทเดียวมันว่าอครับคนละรุ่นเนาะรุ่นหนึ่งรุ่นสองมันห่อ ยัมามาเลยบอกพ่อเอากามาเลยเยวกระหายกระตุกไปนอนวัดชัดคาอันต้อันดิ่งไปเพียงองห้อบงเหียนปอบยอดโคนี่อ่กใหลาบ่ะอือยิ่งพเดี๋ยววายอยู่ในโรงงานนะอยู่บนไม่ว่าตนเม้อแล้วว่าพอบอกจาลูกกุบแล้วกบเ่าไปส่งน้ำแล้วก็บปริโยงลักชา่็แนวนอนแล้ไปอยู่ลำ่กับใช่เขาใช่คนกระตุกเขาก็หายภูชิพพันธ์กระเช้าพันธ์เขาอะมาันบรโยชน์ได้หมดได้หมด้ชิพพ้อยยืนนี ก็ลีดเด้อบึดเด้อเออระวังนี่พอเท่าก็ว่าว่าบ่คุมลูกเพนว่าอืมแลก็หายเด้อก็ว่าว่ามปา้วอย่าไปึได้ไปเมื่อบ้านนแหละพูด่หาลูกบักรให้นั่งอยู่ก็บ่ได้อยู่แล้วะบักสิยังม่นีบ่แม่ไปกิน้ไปทาิัได้เบิ่งได้เนาะุไปบอ้าอ่ไปไเมือ่อคืนโกไมนําลูกบัก ตะวังในจะขึ้นแท้กเนาะั้ามบูกเห็กบ้อบบักอ้ามบักมัดตะวังเลยเนาะเด็กน้อยขึ้นูุ่หมต่ม่แบบนี้ขายุบกุกตาบงยังขึ้นมวยงาดิบก้ามบักบกเลบักใส่ผ้าขึ้นหวุกตาบโ่ขึ้นนี่แหละนุญา ท่าวากู้ไปเห็นกูไปเห็นกู้สิเอาใม่สูงลตกลงมากู้สิชับเป็นใบใหญ่แห่เขนใบให้่เขนน่ตกกระเจ็บตกมาแล้วมันใต้ใกลแล้วพามันเจ็บกระติ๊ดรมาดเฮงฮักคาฮักตอแกเป็นคนพิการนางก็เข้าป้อนเข่ามากขี้เก่าที้ก่าโอ้ย Nói mặt tự tố mạnh Đó Cô nó Cà phai ý anh đi cà ơ Cà chua Cái cà phai này là nhà đó Đó Khách giúp cà phai ra gần đây đó Ờ cứ gắn nó, Mày cứ gắn đó cà phai cả đó Một lần nhau Một lần nhau đó Chỉ mà bài bài Cái cứ gắn đó Chút kìa Cà đá Ừ Chút hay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  คนเหรมึกเจหนึ่งข่ามันมันนี่กรดังเขาเขาดั้งหนมีหลายคนเลยว่าโอ้กระเพรากเพ้าตอนมื่อคายทงเจะมองเขาว่าว้ากระไพเจ้าจูดกองเพื่ออไหมดโอ้ยย่าเหตุแต่กูมดนเป็นโทษนันเอกูเป็นคนคายไม่เป็คนจูดอ้ามวงเนี่ยว่วเน่ยเนาะเขาวหยอกนี่แต่ผู้บริโภคเนาะ กัปลาอ้ยเขาเห้งคับตัวเองที่กะบืขีดจะแล้วัวน้ำมันเหงติดไวโอสยน้ำมันเนี่ยช่างเห้งคับบุบเลยเอาเอาเอาอว่าแล้ก็มาไขนั่นพี่ังเเนะไกาแฟไปยนหงงไปถึงขกาแฟนี่บ่ก็มีงานไ่ยอก็คนนุ่ม นมเขาคลายก่อนชงพนขอคลายชาก่อน5าพันในกิดนี่ว่าอะไรกันเล็กน้อยกับหุ่มมาชบหนึ่งด้ชามสิพันกับไผ่ด้เอ็มหนึ่งหาชิปวาหนึ่งเบดสี่เอ็มดนช่องเชนเงินาพุท่าวาเงินมาลงทุนเลยเอ็มอ๋อเอ็มกับชามเชนโอ้มาได้สี่แสนเนาะกับชามเชนในหานกำไรช่องเนเบเฮ็ดเฮ็ดแต่ว่า เอาเลยไปเฉยดีงานเบาเลย่อยประคายร่มคืบระวังบุญทานเนี่ยทานสีหอมเมือนงมือวเงินเจ็ดแปมือนึ่งเจ็ดอบเดแอบเมือจะบิดแมือที่ชองเจ็ดมชิมหายตั้งตั้งไปขายกระายเลยนี่ก็ได้เจ็ดแหาสองวันเขาโอ้เาเงินธรรมดาเอามาแม่ได้ขมือก็ได้ขมืออกระห้องเอง เดือนน้งเทืองช่องเดือนก็ได้เดือนบวนไฟขายชูมือเดื่อมันบดได้ยังไงฮะข้าวใคู่มือนี่เจ้าไฟบ้านใหม่เรื่อยเจ้ามันมันมนไกลอเขโอ้นชือสิชมือว่าบ้านนี่เขาคอยเขาไปในกับเพนทหารบูดคลายเลยกระบาดพันเออดับเลยสิเขาบูชุกแเขาให้ในน้นเราทางเวแล้วโอแม้คนบไดไปเรื่อยช่องเดือนกไปถึงนา บ้านนี้ก็ได้ไปเลยเจ้าะม้งเนี่ยคอยไปอยู่เลยคุณแล้วเดินหาเดอนหกคอยไปเป็นย่ามกิจันโนเป็นย่ามเหรดนะเขาซื้อคุณหนึ่งเ้าครับทุ่มรดกข้าวชามสิพันคอยแทบอมหนึ่งเขาก็เอาข้ชามชิชามชิมันก็ชามิองเลยคอยหอชิชามชามอันชามสิพัน เข้าอาด้กองพีเขาเอาชามชิบลุนกน้ำมันก็มดไวเลยเนาะชิบชาแมานั้นนั่นเป็นนะชิบพันาพันก่อนหมดหแทนอระยะหนึ่งนะมันแพงมันนหอดเก่าชิก่นกรขายชาแมนชิบกชื่อาพันกนกเจ็ดออืเอชื่ออันเดียวอันเดียวนี่ก่นขายหาผัด อันเดียวไม่้อ่าลูกกระชามอันชิบพี่บ้าไปชิบชิบแบบปั่นหัวคนนะก็จะกรับเดียวค่ายบอเราค่ายหาพันธุเขาบ่ะเอาชิพพันธุโดชามันคนเอาชามชิปโรดเพมีของแถมอแบบคายนั่นแหะ อ่าก ah, ินอะเนาคือส mm ีน hmm. ั mm ่น hmm. น uh ั huh. ่แหละไมนีก hmm. ็ได้มาพยายามชอบบ่งนะนะพวกน้เดียวกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะไม่เจอบเดี๋ยวมไดูขินข่าบ่หมนยังแล้วเา้ขาก็มาอยู่เอ้าสิกินมาอเดยเาถวยเอาถวยเอา้งกระตูกระกระไกระตูกก็ไ้กระตูบวงถวย ยามมนยามม่เราคุยเป็นไรเอาหรอกกินน้ำกันก่อนครับมาน้องๆเพื่อนนี่แหละกันในประตูห้องนี่แหละอ่าเมื่อนี่มื่อบุญแท้ว่ามื่อนีะบ่ออ่ามื่อไรเมื่อที่เพิ่งทีบุญหลวงไพ่บุญพ a ว e บุญหลวงเพ่พุทธาวุญญลงกิโลอะไรมันที่ชาวเนี่ยพี่รู้ดิยังไกลมื่อนี้ก็วัดที่สี่วัดที่ชาวนวัดที่สามวัอนี้ยังหลายมื่ออยู่นะยังสิบเจ็ดมื่นอืม อันนี้มื้อนี้วันที่สี่บุญโมคับพบเราเขาเป็นป้ายมงลากเราว่าไม่ไม่เคยกินปิ้งนกกระทาจะเชื่ออะไรก็ได้เชื่อได้แต่นกกระทาแต่นกกระทาพอเป็นนิดหน่อยนะก็ะมิเเตมีแต่โต,ตมันถ้ากันมาก,กินนี่ได้กรบปุตุเห็ดเบียงมา่งเลยมันบ่ยังไม่ได้กินข้าวเรือนะมันนี้เออคือกินกับไปเวอันเวนี่เวโมเวคูกินโมละคัมเรได้อิ่งซื้อทิ เบเลาุบหล่อมันยากเบิดแตมอนบ้ามาอเป็นแล้โอ้ยว่ไอคเดเสียวไว้ว่ะย่าหมูถาเขาอยู่มันจะเมาคือเขาเข้าอามาพอดมันก็คุนเลยเรื่องอะไเรื่องมห้อยยมงกินลูกกระทะกินลูกกระทะอันแต่ที่เท่าไงเขาโมาเมาแล้วป่านเลยเมาแล้วชุ่มนั้นชุ่มมูนั้น มีสีหาคนพ่อนกูคนเอนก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 นปพี่น้องไนอมิตรบาลีพากันเอะกินเข่าบัตทานีพี่น้องเอน้องกระโตกกระวยมากมาๆมาๆมาโอ้ยกินขามาเดียวนีงเส้อกมาหายเนี่ยนะบาเป็นแก่งมาก กินน้ากันนี่กินน้ากันจะบนางร้องอ่ากินน้ากันไปอน้ไปจอบเหล่าโมโนเข้าบุตมบุ้มเอะมากเลยแกเหล่านะเหล่าทูถ้าก็ไปจากตมเหาเด็กเน้พวกหอบจิตจหรือไรคนคยไปย่ามือหชินดีคลอยเอาไปย่ํอยู่เพปุ๊กเ่เหล่าเรามันบได้มัน

มากินข้าวน้ากกนปลาชุกุลทุกคนเป็นอันนี้พี่น้องปิ้งนกกระทาครับตำแก้วกับประตูเด้ประตูกินน้ากกนได้เนาะกินน้ากกนน้ากกนไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีสวัสดี